เนี่ยนะครับเราเราจะเห็นว่ามีบุคคลนั่งอยู่ในบ้านยอดเนี่ยครับมีสามยอดก็ สันนิษฐานว่าเป็นรัชกาลที่สามเพราะว่ารัชกาลที่สามนั้นทรงพระนามว่าทับที่แปลว่าที่นั่งหรือหรือบ้านหรือกระท่อมเนี่ยนะครับทรงมีพระบรมราชโองการให้นำกลักฝิ่นเนี่ยนะครับที่อยู่เนี่ยครับบนโต๊ะหรืออยู่ตามพื้นกองสุม เป็นเนินอย่างเงี้ยครับนำมาหล่อเป็นพระพุทธรูปที่เรียกว่าพระพุทธเศรษฐมุนีหรือหลวงพ่อกลักฝิ่นที่ได้เล่ากันไปเมื่อสักครู่นี้นะครับก็ มีกรรมวิธีต่างๆเนี่ยครับเราก็จะเห็นว่ามีการ สูบลมมีการปั๊มลมนะครับเพื่อให้เกิดความร้อนมากขึ้นเพื่อให้ลมนั้นน่ะ ปั๊ม ให้เกิดอุณหภูมิหรือให้เกิดไฟที่ลุกมากขึ้นนะครับก็จะทำให้หลอมได้เร็วขึ้นนะครับแล้วก็ ทำการหล่อเทหล่อลงไปนะครับลงไปในเบ้าซึ่งจะเป็นเบ้าสำหรับการหล่อพระพุทธรูปซึ่ง ที่นำเสนอไปข้างต้นก็กลายเป็นพระพุทธเศรษฐมุนีพระพุทธรูปกลักฝิ่นด้านบน นะครับก็ ประดิษฐานมาตั้งแต่รัชกาลที่สี่นะครับจนถึงปัจจุบันนี้ก็อยากจะให้ทุกท่านนะครับได้เข้ามากราบสักการะนะครับหลังจากนี้นะครับหลังจากที่เทปออกอากาศไปก็จะมีการเปิดให้ทุกท่านได้เข้ามาสักการะก็ขอเรียนเชิญทุกท่านนะครับ